อยากอยู่หัวนะครับในสาย Honda นะ ผมแนะนำเลยนะครับ รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะ คันนี้เรามากับ Honda Integra นะครับ DC2 นะ โอ้โห ของ rare item จากค่าย Honda อีกแล้ว คันนี้นะครับ ปี 1994 นะครับ รถแท้นะครับ ออกศูนย์ Honda บ้านเราเลย รอจัด part Mugen แท้ ตัวรถนะครับ เป็นสีขาว Type R นะ NH0 นะครับ ล้อ CE 28 แท้ขอบ 16 นะ แล้วก็มียางนะครับ เป็น Bridgestone ทรงดีสีสวย body คันนี้นะครับ บอกได้เลยนะว่าสวยมาก เนียนๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ไม่ผุนะ ก็คือหลุมยางอะไหล่พื้นอะไรสีเดิมหมดนะครับ มีท่อให้ใบหนึ่งนะ เฮดแดงอะไรครบหมด มีเสน่ห์จริงๆนะครับ Honda เนี่ย ถ้าเป็นสีขาว Type R เนี่ยมีเสน่ห์มากเลยนะ มันจะเป็นขาวแบบนวลๆหน่อยไม่ขาวจั๊วนะ นี่แผงประตูเดิม พวงมาลัยนะครับ ตรงรุ่น DC2 ไมล์ Type R หัวเกียร์ Type R เบาะ SPG นะครับ หลังแข็งสลูปเดิมจากโรงงานนะ คือ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมชอบมาก ชอบเองก็คือกะว่าขายได้ก็ขายนะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็เก็บไว้ขับเล่นเอง เดี๋ยวคันนี้ก็จะไปจอดคู่กับคันเหลืองนะครับ ที่เรารีวิวไปคันเหลือง DC2 Turbo นะ
เคเทโบ
จอดในงาน I am นะครับ เดือนธันวานี้
เมืองทองนะครับ ติดตามกันได้
ไปตั้งแต่วันที่ 6 นะ มีวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มั้ง อ่ะ เครื่องยนต์ restore เต็มระบบนะครับ น็อตอะไรก็ ชุบใหม่หมดนะครับ เครื่องเป็น 1,800 ซีซี เครื่องเดิมโรงงานตรงเพจ เครื่อง B18C นะครับ เกียร์ดา header ยุ่น หม้อน้ำ HP นะครับ หม้อน้ำยาว มีเนียมแล้ว แล้วก็ กรองซิโมต้าคาร์บอนรางหัวฉีด AEM นะครับค้ำหน้า Type R คือรถคันนี้ไม่ได้เน้นแรงไม่ได้เน้นอะไรมาก เน้นแบบว่า clean clean ของแต่ง คือลงตัว
ครบแต่ง
ขับเล่นได้ขับใช้งานได้แอร์เย็นนะครับ ขับสบายนะ เราได้ขาว Type R แบบนี้โอ้โหโคตรหล่อเลย part แท้ อ่ะ ราคาคันนี้ผมตั้งไว้ที่ 950,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 400,000 ถึง 450,000 นะ ใครสนใจมาได้เลยเลสคาร์ช็อปนะครับ เบอร์โทร 0869720086 นะ เต็นท์อยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ นานๆทีจะได้ Honda DC2 นะครับ ตั้งแต่ขายรถมาเนี่ยผ่านมือประมาณ 3-4 คันเองนะหายากมากแล้วรถแท้บ้านเราด้วย
หายากหายากหายากนะครับ มาเขาเก็บกันหมดนะ